ส่วนมากเพิ่นส่วนมากพ่อคำพันธุ์นี่
จึ๊ดเอา
เห็นบ่พี่น้อง
ฝันบ่
เอาอันนี้แค่นี้ละวันนี่เอา
นั่น เอาลอกมานี่
มาเดี๋ยวลอกไหม
อย่าฟ้าวพ่อ
เอา
พ่อ
ฮะ
โตเด็ดโตเด่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเด็ดให้แล้วจะออกตัวนี้ตัวนี้มันมีตัวนี้จะซื้อเงินจะซื้อบ่ได้บ่ได้เงินหรอก
นั่น
หืม
อันโตสาม
ครับ
นี่ตัวนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ตัวใดพอบ่มีตัวใดบ่ซื้อ
นี่มันมีตัวนี้จะซื้อนี่เพราะว่าไอ้มันมันต้องซื้อเลขซื้อติดตัวนี้
มันโตใดล่ะ
อ่ะพ่อ
ตัวหกครับผมหกครับผมหก
ครับ เลขหกนี่วะครับ
หกตัวเดียวหกเม็ดเดียว
ครับผม
สวัสดีครับพ่อครับพันครับสวัสดี
เอาสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่
เอา
ผม
ะ
เป็นยังไงงวดนี่คือสิคักแน่แต่งวดนี่เป็นยังไง
อันนี้ผมบอกผมซอกแทรกภาษาภาคกลางน้ำเด้อมันบอกว่ามันส่งมันเลยก็มันออกไปหลายแล้วเพราะเขาเจ้าจีโทรศัพท์ผมมื้อเช้านี่โอ้ยผมผมบ่นั่นคนหวยไรมันพระมาขอน้ำโยมสาธุสององค์โน่นนี่ผมรับอยู่นี่น้องไส้ว่าเจ้าจะไปโอ้ยพระมันพอต้องว่าพระว่า
เออเอา
วันดีครับผมอ่าทุกคนครับผมทั่วประเทศไทยแล้วครับเด้อผมก็ปล่อยเป็นแนวทางมาสองงวดก็ว่าเขาอยู่แล้วครับผมแปดก็ก็แปดกับอ่าสี่ห้าครับผมเขาเขาอยู่ครับผมงวดนี้เรียกผมผมผมเรียกว่าเมื่อวานก็ออกไปแล้วครับจุดหนึ่งอ่าหายบ่มีหกผมจึงจะเดินทางจากอำเภอหนองหาดไปฮอดเมืองเลยครับ
โอ
หืม้
ย่างไก่ก็ครับ
จักกิโลพ่อ
สองร้อยกิโลนี่แหละครับผม
ถ้าบ่มีหยังก็พอ
กันบ่
ให้บ่มีหกคือผมบอกแล้วมั้งหนึ่งหามาล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
งวดนี้หก
มาจากเปอร์เซ็นต์
สามล้านคือเก่าครับผมสาธุ
งวดที่แล้วหามาสามล้านบ่พ่องวดนี้หกมาสามล้านคือเก่าบ่
ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางเด้อคือเสียงผู้ขาดังก็คือกับเสียงคือมนต์แค้นนะครับผม
สาธุ
เดี๋ยว
มันฟังเรื่องผมอยู่ฟังมันนี่
ครับ
งวดนี้ผมฝันว่าอย่างที่
ครับ
งวดนี้ผมฝันว่าคือคนไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลผมลุกผมลุกขึ้นมาประมาณตีหนึ่งตีสองผมจะออกมาเบิ่งลาดเล่าเบิ่งที่รอหนทางบ้านผมคนเขาผู้ชายเข็นเข็นคนป่วยใส่รถเข็นบอกยางตอรถต้นใส่รถเข็นไปเห็นตัวข้อเพียงนี้ว่าผู้ชายเข็นกันรถเข็นคนป่วยนี่ละก็ผมจะเอาให้เอาออกมาตัวนี้แนวทางของผมเลขของผมเนี่ยมาตัวนี้ผมฝันซ้ำนี่แหละครับผม
มันต้องงวดเลยบ่พ่อ
เออบอกโหบ่ามันโดนเติบโต
ครับ
โจนฮอดมึงมึงหามือนี่ล่ะ
อืมครับฝันซ้ำนี่พ่อก็เลยตีว่าเป็นเลขหยังแน่ครับพ่อ
ครับ เรียกอ่ะ
ครับ
บ่เก้ากับหกหันขึ้นหันลงบ่หกสองเก้าเก้าสองเรียกอะ
อ๋อตัวเดียว
ตัวเดียว
หกกับเก้า
ครับแค่หัน
เก้ากับหกหันขึ้นหันลง
ครับแค่หันขึ้นหันลงเฉย
ครับผม
บนล่างเลยบ่พ่อ
หมออันนี้เอามือเอาแต่มือเจ้าจะเป็นลงเอาบ่ได้บ่ได้บังคับ
อ๋อครับ
บ่แม่นกับผมผมผมบอกก็ไม่เป็นศาสตราจารย์นะแต่ผมก็รวยตัวผมคุณ
ครับ
เอาคนผมนั่นเนาะ
ว่าแม่นศาสตราจารย์นี่เพราะว่า
มันเป็นศาสตราจารย์แต่พระเจ้ายังมาขอเหล็กน้ำโยมอยู่น้องหลานโยมจะมาขอน้ำพระ
มาก็ธรรมดาล่ะครับ
เออ
อีพ่อนี่
คนแม่นเนาะ
อีพ่อเป็นโยมแม่นบ่พ่อ
เดี๋ยวห้อยสินสินหาบางครั้งมันก็ขาดอยู่ดิครับผม
เออ
บางครั้งก็กินเราเมื่อล่ะ คือว่าไม่ยิ่งมาตบขาผมสิผมก็ได้ให้รถสี่หางวดนี้
เลย
ผมฝันเห็นว่าผู้ชายมันเข็นรถคนพิการ
ค่ะ
ตลอดตลอดตลอดไปห้วยว่า
พ่อให้
เออผู้ชายเป็นน้ำยังเป็นน้ำหก
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายกับ มันยุ่งกันสองคนกับหกสองสองหก
ครับ
ให้มามีหก บ่ได้เงิน
อืมครับ
บ่มีหกบ่ได้เงิน
เอาไปเลยแล้วภายในหลัก หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
งวดนี้วันจันทร์ติดหก ออกสัญจรได้เรื่องงวดนี้เด้อออกสัญจร
วันจันทร์ติดหกแท้บ่พ่องวดนี้
ครับผมว่าหกกับเก้าแค่นั้นล่ะ
ความฝันกับฝันเห็นผู้ชายนำสิบ่
แล้วสาม
ครับว่าผู้ชายตีกันเหมือนกันเมื่อหกห้าเนี่ยห้าหกนี่ย้อนตีกัน
ค่ะ
งวดหนึ่งก็ห้าหกงวดหนึ่งก็มาหกห้า งวดนี้ผู้ชาย มาหกสองกับเก้าสองแค่นั้นล่ะแต่ว่านักหกสองสองหกกับน้ำซื้อเลขให้ครับพ่อบ่แม่นว่า ซื้อไปเราต้องกลับอาจจะบอกครับมันเอาเงินมานี่ผมจะซื้อให้
ค่ะ ยายบอกคักหลายว่าติ
โอ้ยลอตเตอรี่นี่ที่ผมเจ็ดแล้วงวดมันสาธุผมไปสั่งน้องหันไว้เนาะ ผมก็แล่นพูดแล่นพี่พูดนั่นล่ะ สั่งสี่หาไปอีกสามใบ
ค่ะ
มึงเด้อมาหาแปดผมงวดนึงเนาะผมบอกความหลังผมย้อนภาพรีรีภาพไปฮะงวดหนึ่งสี่หา
ค่ะ
ห้าแปดห้าสอง สี่ห้า เอาละเงินพอถึงพันหรอมันแปดร้อยกว่า โอ้ว่ามันมันมันถ้าหลวเจ้าของ โล ป้าว่ายังไงว่ายังไงทีนี่ เสีย รอบมันขายไปซะโอ้ยเสียดายอยู่สี่หาเขาอยู่หรอกมันแต่เขาบอกเขาไม่ได้หกตัวสี่หาไปเลย สามใบ
ครับ
ให้ออกสี่หาอยู่หนองหานนี่ที่หนองหานเขาดังแล้ว
เราเรียกสามตัวเหรอครับเห็นสามตัวเนี่ยมาจังใดครับ
เลขสามตัวนี่ที่
ครับ
ใช่ละ
พูดครับกำลังเปลี่ยนพิมพ์ให้อยู่ครับ
สามตัวมีอยู่บ่พ่อ
เดี๋ยวเอาเอาใส่สามตัวให้มึง
มีตัว มีตัวเพิ่นใส่ไปแล้วสามตัวบน
อืมเพิ่นใส่ไว้แล้วเก้าศูนย์สี่นะ
สามตัวมีตัวใด
เออ
เอออันนี้นี่นะสามตัวนี่นะนั่น
พ่อ ค่ะ
ครับ
อ่านอ่านให้
นี่นะ
เอฟ ซี ฟังแหน่พ่อ
เลขสามตัวครับผมเลขสามตัวนะครับเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์เก้า กลับไปกลับมานะครับผม
อืม
เหมือนงวดที่ผมผ่านบอกที่ผ่านมาแล้วครับผม
ค่ะ
ผมไม่ อ่าสองห้าสี่สี่ห้าสองกลับไปกลับมาก็ท่านผู้ชมดูเอามันเข้าหรือไม่เข้า
ค่ะ
งวดที่ผ่านมางวดนั้นให้แปดเก้าเก้าแปดมันก็เข้ามาหรือไม่เข้าถ้าเข้าผมว่าเข้าถ้าผิดผมยอมผิดนี่เข้ามาสองงวดแล้วครับผม
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่เป็นเลขความฝันหรือว่าเลขพ่อมักครับอันนี้
อันนี้
ครับ
เลขฝันคือกัน
เป็นเลขฝัน
ครับผม
ฝันว่าแบบไหนครับน้องมาตีได้ตัวนี้
คือความฝันคือความหมายว่า ฝันเห็นพอ
ค่ะ
ฝันเห็นพอ ฝันเห็นพอผิดผิดกันกับเจ้า ผิดกันกับอ่าตลอดผู้ผู้ผู้เฒ่าเจ้าผิดกันนั่นนี่นะ
ครับ
เนี่ยผู้ผู้เฒ่ามันนี่หนีไปใส่เนี่ยเนี่ยอันนึงอันตรายกันได้นี่นะนี่ทั้งทั้งนี่
ผู้เฒ่าเป็นเก้าบ่พ่อ
นี่ ห่วยผู้เฒ่าก็ตายแล้วก็
อืม
คนตายก็เป็นศูนย์ตัว ทั้งที่ศูนย์ยังเรามันมันจับดีๆมือเจ้าบังคังเด้อ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หญิงคือผู้ชายพ่อ
ผู้ชายครับผู้ชาย้
โอ
ผู้ชาย
ก็เลยได้ตัวเลขตัวนี้มาเก้าศูนย์สี่นี่บ่ค่ะ
ครับผม ครับผม
อ่ะลองเอาเอาตัว
อ่าตัวเลข
เอา
งามๆเบิ้งว่าได้พ่อโชว์ตัวงามๆเบิ้ง
สามตัวนะคะพ่อ พ่อ
เออ
ครับผมโอ้ดีนะ
อันนี้ต้นฉบับนะครับพ่อเอา
อ่ะ
อ่า
ต้นฉบับมาให้เบิ้งน้ำเนี่ยครับต้นฉบับของแท้
เอา ครับผม
ให้พ่อช่วยเบิ้งนะครับนี่ต้นฉบับของ คุณพ่อ
พ่อยกขึ้นก่อน
คำพันธ์นะครับ
อ่ะยกขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ให้ เอฟ ซีแคปหน้าจอ
ต้นฉบับเด้อครับเด้อเนี่ยพ่อเพิ่นให้มาสามตัวเก้าศูนย์สี่นะครับตีจากความฝันล้วนๆนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับเน้นๆคือหกสองนะครับ กับกันไว้ก็คือสองเก้าหกเก้าหกแปดนะครับมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
หมอหมอหกแปดบ่มี
ฮะ
มีแต่หกเก้าด้วยนั่น
หกแปด
หนึ่ง
บ่มี
อันนั้นพศได้ครับนั่น
ธันวาคมหกแปด
โอ้
พศพศพศ
หนึ่งธันวาคมหกแปด โอ้บุญธรรมเขียนให้อีกหกแปดโอ้เจ้าพ่อเนาะ
มันจะออกจะบอกหกแปดอ่ะ
ออกซะเนาะบาท
บ่แม่นเด้อครับเด้อ
หมอ
หกแปดบ่แม่นเป็นพศหก
<laughs>
อืม
แปดเด้อ
ข่อยก็ว่าอยู่คือมีหกแปด
หมอ
อ่ะตอนที่เขียนเสร็จแล้ว
เอาเอาตัวตัวสวยๆงามๆมาให้คุณพ่อยกหน่อยสิ
อ่ะ
คุณพ่อ
เอา
ของแท้ของจริง
เอา
ของแท้
มาเด้อบัดเนี่ย
สาธุเด้อคุณ
อ่า
สาธุเด้อ
ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่
พ่อจะบังหน้าจ้ะ
สาธุแล้วบอกคุณพ่อทำพิธีอยู่
คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณบาอาจารย์ผู้ขาดังคุณเสียงคุณแค้นเด้อคือดังคุณแค้น
เอ็นจักหน่อยแหน่พอเห็นพ่อ
น้องคุณแค้นจ้ามคุณแค้น
พอหันมาจักหน่อยครับ
พอเห็นตัวหนังสือเลยจ้า
หันมาจักหน่อย
เลขตัวนี้ให้ดังทั่วเมือง
ครับ
ยังไม่เห็นนะคะ
ไทยบอกพ่อ
ครับผมตัวอาณาจักรเมืองไทยเลยครับผม
เอฟซีเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ครับ
ครับแล้วพอทึกๆค่อยๆหันไปเรื่อยๆ
เก้าศูนย์
อืม
ค่อยๆค่อยๆหันไปเรื่อยๆ
หกสองเก้าสอง
นี่ด้วยค่ะเอฟ
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
ซี
ครับผม
สำหรับวันที่หนึ่ง
มันมันเอ็นไปจังสีได้ปะ
ธันวาคมนะคะปี
เอ็นเอ็น
โอ้
เด่นหก
เอ้ยนี่นะพ่อถูกต้องค่ะ
สามตัวเก้าศูนย์สี่
อ่ะ
หกสองเก้าสอง
เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี นะ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับตัวเลขของพ่อคำพันธุ์
สามล้านเปอร์นะครับ
พ่อเว้าไม่ก็ดูจ้ะ อันนี้เป็นความฝันบอกเก้าศูนย์สี่ไหมค่ะ
ครับผมฝันฝันมันฝันก้อนฝันก้อนโตของสองนี่อีก
ค่ะ
นี่แหละผมตัวนี้จะเริ่มนี่ อ่ะว่าสิบปีขึ้นหลังเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ตัวนี้ผมได้สามหมื่น
ตัวใดพ่อ
งวดอันตัวเก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่นี่
โอ้เคยถึงน้ำมันมาแล้วติ
ไว้งานทงที่เมี่ยงนี่แหละผมได้เก้าสี่ศูนย์
โอ
เก้าศูนย์สี่
้ อันงวดนี้มันครบรอบแล้วบ่จ้ะ
ไก่
ฮะ
ไก่อีกก็ไม่น้อยๆนี่เลขตัวนี้เลขตัวนี้ไม่มันไม่แม่นน้อยๆที่ออกมาเลขตัวนี้
บ่
เออซุมมันออกมานี่ที่ เลขตัวนี้ออกตั้งพศปีอะไรวะ ปี ห้าห้าสองห้าสามห้าสี่นี่แหละนี่เลขตัวนี้
ค่ะ
อันคือเก่าได้เก่าศูนย์สี่
นี่ พวกนี้ย้อนประวัติให้ขึ้นมาให้ฟังเลยนี่
งวดนี้กลับคืนมาแล้วเนาะ
ครับผม ฝันเห็นพ่อเนี่ยก็ต้องบ่ไปไกลดอก เพราะศูนย์กับเก้าเพราะเก้ากับศูนย์บ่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 หกกับนั่นนี่ล่ะ
อยู่เท่านี้บ่ครับ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณพ่อคำพันธ์มากครับ
อ่ะตัวเลขของคุณพ่อคำพันธ์นะคะพี่น้อง อ่ะ
เอาลง
สาม
อ่ะขอบคุณ
ซะพ่อ
อ้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่
าว
เด้อคุณครูบาอาจารย์เด้อแม่นางโทนี่เจ้าที่เจ้าฐานเด้อลูกหลานบ่เนี่ยลูกหลานที่ผมพ่อป้าหวานดอกใจเย็นๆให้ลูกหลานถือรางวัลที่หนึ่งได้จักงวดนี้จัก
ะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ
หลายดอกเอาจัก ยี่สิบสี่ล้าน
หืมเอาเท่าไรก็พ่อ
ผมอยู่ยี่สิบสี่ล้าน
อีพ่อจะเอายี่สิบสี่ล้านตัวใดพ่อ
เอาอยู่ในนี่ล่ะครับผม
พ่อเอาออกใบหนึ่งเอาออกใบหนึ่ง
เอาลงซะก่อน
ครับอยู่ในนี่ล่ะ
เอาใบใดสี่ก็รู้ตัวใด
ครับ
ตัวไหนยี่สิบสี่ล้านครับ
ตัวใด
มันมีหกสองกับศูนย์สี่
ใส่สี่ให้หนูเบิ่งแน่ตัวใดหนูบ่เห็น
อืม หกสองกับศูนย์สี่เลขไทย
ครับผม
นั่นล่ะตัวยี่สิบสี่ล้านพ่อ
หกสองกับศูนย์สี่
ครับผม
ให้พี่น้องไปตัดเอาเด้อเพราะว่าพวกได้เขียนอยู่ในนี้นะคะ เพิ่นเขียนเก้าศูนย์สี่กับหกสองแต่ว่าก็อย่าลืมกันขึ้นมาเป็นเก้าสองบ่พ่อ
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เพิ่นบ่ลงเพิ่นบ่
ครับผม
อีกตัวหนึ่งก็อย่าลืมศูนย์สี่บ่พ่อ
ครับผม
เอาเท่าใดก็
ห้อยสามใบก็ยี่สิบสี่ล้านเนาะเท่าไหร่แล้วสามหกยี่สิบสี่สามใบสิบแปดล้านต้องสี่ใบต้องยี่สิบสี่ล้านค่อยถูก
เอายี่สิบสี่ล้าน
ออกกำลังกายเลยพ่อ
ฮะ
ทำมาคนออกกำลังกายเลย
ตัวใดออกกำลังกายค่ะ
ตัวเดียวเลย
เด่น
ตัวไหนพ่อ
โอ้ตัวกำลังกายเขาเขาจะพิกันมัว
ตัวเด่น
ครับ
อืม
อืม
โอ้อันตัวเข้าศูนย์สี่
ตัวแลน
เออตัวตัวนั่นนะแต่มาให้ ให้วิ่งหกหรือวิ่งเก้านี่ได้ให้วิ่งหกกับเก้ามันหันขึ้นหันลงกันนะ
ครับ
นี่ล่ะ วิ่งตัวใดก็ได้ไปเก้ากับหกมัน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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเว้ย
อืม ครับ
นี่คือตัวอื่นเนี่ยมันขึ้นนั่นนี่หรอก เก้ากับหกนี่ ยันหกเลยว่า โอ้หลักอยู่หลักโน้นต้องอยู่หลักสิบแค่นั้นล่ะนี่บอก
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ